ฮู้เดะว่าเจ้าบ่เชื่อว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นลูกของเจ้า
แล้วเจ้าเป็นไผ เจ้าฮู้ได้จั่งใด
ผีเจ้าสาว ซีรีส์นิทานหลอนโดย Thai Faith
เจ้าของ ชุดนี้งามบ่
งามจ้ะ
เพิ่นเขาไปลองอีกเด้อ
อายมาพ่อละล่ะนี่ก็ลองมาหลายชุดแล้วมันบ่ ชุดนี้ก็งามอยู่คือบ่เอาชุดนี้เลย
เอ้ามันจังบ่ได้มาหลายรอบนะ
แต่เราต้องเฮ็ดธุระอย่างอื่นอีกเด้
ก็ได้ซะนะ เอ้ยจ้าหนูเอาชุดนี้ได้อจ้ะ เจ้าของ เขาสิลองชุดแต่งงานเจ้าของลูกมาเบิ่งดูเนี่ย
อีหยังนี่มื้ออื่นเช้าต้องตื่นไปถ่ายรูปแต่เช้าบ่แม่นบ่
เบิ่งก่อน
มื้ออื่นเช้าจั่งเบิ่งเทื่อเดียวก็ได้ดอก
ลูกมาเบิ่งก่อนเนี่ยงามบ่เนี่ย ลุกขึ้นมาเลย
อีหยังอยู่นี่
เจ้าของไม่อยากแต่งงานกับเขาเป็นบอบอกความจริงมาเลย
บ่แม่นจั่งซั้น
บ่แม่นสัตว์อะไรหยังเจ้าของอิดออดมาหลายเทียแล้วเขาสังเกตหลายครั้งแล้วบอกมาเลยมีหยังบอกมาเลย
ก็ที่เคยบอกกันล่ะว่าแต่งงานมันใส่เงินหลายมันเปลืองเงิน
แต่ว่าเขาทองเนี่ย
ก็ฮู้แล้วว่าท้องพ่อแม่เฮาก็ฮู้แล้วบ่แม่นบอกว่าเฮาอยู่นำกันน่ะ
เอาลูกไทยบ้านเด้หมู่เฮาญาติพี่น้องเฮาเขาจะคิดจังไดเจ้าของมาให้เกียรติเขาเลยติ
บ่ให้เกียรติจังไดก็นี่เด้ยอมแต่งให้นี่เด้ซิจังไหนอีก
แต่เจ้าของไม่ได้เต็มใจแต่งงานกับเขามันบอมีเหตุผลอื่นมันบอบอกเขามาเลยบอกมาเลย
บ่มีบ่มีบ่มีนอนนอน
เหตุผลบางครั้งผู้หญิงก็ไม่เข้าใจเหตุผลของผู้ชายเช่นเดียวกับผู้ชายไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลของผู้หญิง
ดา เฮ้ยเจ้าเป็นไผนี่ ดา ดา ดา
อิหยัง
เมื่อกี้เดี๋ยวไปลองชุดอยู่บ่
โอ้ยก็นอนอยู่นี่เด้เจ้าของบอกว่าให้เฮาลองเฮาก็บ่ลอง ท่านี้บ้าง ท่านี้ มองตามองตา
โอเคดีครับ มองตากันไว้นะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามหันมองกล้องที
ท่านี้ท่านี้ท่านี้
หนึ่งสองสาม พร้อมนะเอนะเอนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย อ้ายขอโทษอ้ายขอโทษเป็นยังบ่
เจ้าของก็รู้ว่าเขาท้องอยู่คือจังซี่เนี่ย
อ้ายขอโทษอ้ายบ่ได้ตั้งใจเมื่อกี้อ้ายตาฝาดน่ะ
ตาฝาดอีหยัง
คือเมื่อกี้ อ้ายเห็นหน้าดาคือจังเป็นหน้าผู้อื่นนี่
บ่ต้องมาอ่างนั่นอ่างนี่เลย พี่เจ้าของ บ่อยากแต่งงานกับเขาขนาดนั้นเลยติ
บ่แม่นจั่งซั้น คือ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา มันยากเกินกว่าจะอธิบายให้เธอได้ฟัง บวกกับความน้อยใจที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้ความรู้สึกของเธอ มันยิ่งถดถอยลง
ดา ดายังบ่หายเครียดอ้ายอีกบ่
อย่างที่เจ้าของบอกมันก็ถือล่ะ งานแต่งงานน่ะมันบ่สำคัญดอก เขาตัดสินใจละ ยกเลิกไปซะ
มันบ่แม่นจั่งซั้นดา
มันบ่แม่นจั่งซั้นได้จั่งใดสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของเว้ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
ดา ดาเข้าใจอ้ายผิดไปไงล่ะเด้ดา อ้ายเห็นแม่หญิงผู้นั้นอีหลีเด้เห็นทั้งสองเทื่อพุ่นเด้ดา
โอ๊ยเหตุผลโคตรปัญญาอ่อนเลย ยกเลิกไปเลยแล้วก็เอาชุดไปคืนพร้อม
ดา ดาฟังอ้ายก่อนดา ดา เอาชุดมาคืนนะครับ
ยังบ่ฮอดมื้อแต่งเลย คือฟ้าวคืนแท้
พอดีว่ามันมีปัญหาหน่อยนึงอะครับ อ้ายถามหยังแหน่ได้บ่ครับว่า ชุดเนี่ยมีคนเช่าหลายบ่ครับ
หลายจ้ะ จั่งซี้เด้ออ้าย
เมื่อพนักงานที่ร้าน อดไม่ได้ที่จะเล่าความจริงบางอย่างเกี่ยวกับชุดแต่งงานชุดนี้ให้เขาฟัง เธอเล่าให้ฟังว่า เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แฟนของเธอประคองเธอมาที่ร้าน เธอได้มาลองชุดและก็ถูกใจชุดนี้มาก จึงเช่าชุดนี้ไป หลังจากที่แฟนของเธอเอาชุดมาคืน ก็มีคนเช่าชุดนี้ไป แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเสมอกับคนที่มาเช่าชุด ต่อมาเธอจึงเอาชุดนี้ไปแขวนไว้ในที่ไม่โดดเด่นเตะตานัก แต่สุดท้ายชุดนี้ก็มักจะเป็นชุดที่ถูกเลือกเสมอ
ฮู้เดะว่าเจ้าบ่เชื่อว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นลูกของเจ้า ข้อยสิบอกให้ว่าเป็นลูกของเจ้านั่นล่ะ
แล้วเจ้าเป็นไผ เจ้าฮู้ได้จั่งใด อ้ายเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว
จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เขาจึงได้ตัดสินใจ สืบสาวราวเรื่องวิญญาณในชุดเจ้าสาวตนนั้น และแล้วความคิดเขาก็ได้เปลี่ยนไปหลังจากรู้เรื่องของเธอ
ดา เขาแต่งงานกันเนาะ
อย่ามาเว้าเล่นตอนนี้มันบ่มีอารมณ์
อ้ายบ่ได้เว้าเล่นเด้ดาอ้ายอยากแต่งงานนำดาอีหลี อ้ายฮู้แล้วว่าดาสำคัญกับอ้ายส่ำใด
เราไม่เห็นความสำคัญอย่างตรงนี้
ดา ดาฮู้บ่ ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมีตัวตนอีหลีเด้ดา
ผู้หญิงคนไหน
กับคนที่อ้ายเคยเว้าให้ดาฟังหั้นเด้และดาบ่เคยเชื่ออ้ายเลย
แล้วเพิ่นเป็นไผอะ
เธอคือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีความรัก และความฝันร่วมกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ทั้งคู่ช่วยกันสร้างช่วยกันทำ ต่อเติมความฝันจนวันนั้นใกล้เข้ามาถึง ความฝันที่จะได้แต่งชุดเจ้าสาวสวยๆ ความฝันที่จะได้อยู่กันสองคนในเรือนหอที่ร่วมกันสร้าง แต่ ทุกสิ่งอย่างมันพังทลายลง เมื่อเธอถูกตรวจพบว่า เธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ช่วงเวลาอันแสนสั้น ที่ทั้งคู่จะได้อยู่ร่วมกัน เขาจึงทำความฝันของเธอให้เป็นจริง ได้แต่งงานกับเธอ อยู่กับเธอ เพื่อให้เธอได้มีความสุข แต่ มันคือความสุขที่แสนเศร้า เธอสิ้นลมหายใจ ในชุดเจ้าสาวแสนสวย
เป็นตารู้ตัวเพิ่นเนาะ
ดาฮู้บ่ ว่าแม่หญิงผู้นั้นน่ะ เฮ็ดให้อ้ายได้เห็นถึงคุณค่าของความรัก แล้วก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการแต่งงาน คันชีวิตนี้อ้ายขาดดากับลูกไป ชีวิตอ้ายคงบ่มีความหมาย